นอนดึกเท่ากับหิวทั้งวันจริงหรือ เมื่อคืนนอนดึกใช่ไหม แล้ววันนี้หิวทั้งวันเลยใช่ไหมคะ ที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นเรื่องของฮอร์โมน ดรเบนจามิน บิกแมนกล่าวไว้ในหนังสือ Why We Get Sick ว่า นอนดึกทำให้ฮอร์โมนหิว เกรินมันเพิ่ม ฮอร์โมนอิ่มลดลง เท่ากับหิวทั้งวันโดยไม่รู้ตัว ดรเจสันฟังกล่าวว่าร่างกายที่พักผ่อนไม่พอ จะควบคุมอินซูลินได้น้อยลงทำให้ร่างกายเผาผลาญพังค่ะหิวง่ายอ้วนไว จากงานวิจัยของ University of Chicago ในปี สองพันยี่สิบ พบว่า คนที่นอนน้อยกว่า ห้า ชั่วโมงต่อคืน มีฮอร์โมนหิวสูงขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์และฮอร์โมนอิ่มลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ทำให้อยากของหวานและแป้งทั้งวัน พี่ปลาขอแนะนำชุด feelgreat ช่วยลดความอยากอาหาร ตอนเช้าและบ่ายแม้วันไหนที่นอนน้อยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องอด แค่หิวน้อยลงแบบธรรมชาติ ถ้าคืนไหนนอนดึก อย่าปล่อยให้หิวทั้งวัน สนใจชุด feelgreat ทักพี่ปลามาที่ bio หน้าช่องตรงนิ้วชี้ลงได้เลยนะ